ก็ ขอขอบพระคุณนะคะท่านรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่6นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราขอเข้าสู่ในลำดับถัดไปเลยนะคะ
ครับผม
ก็งานนี้จะเกิดไม่ได้นะคะถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ได้รับความร่วมมือจาก หน่วยงานเจ้าภาพนะคะหลายๆหน่วยซึ่งในครั้งนี้นะคะต้องขอขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานและก็องค์การในภาคเอกชนนะคะจะขออนุญาตแนะนำนะคะหน่วยงานเจ้าภาพดังนี้นะคะ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะสำนักงานสถิติจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ สถานีอุตุนิยมวิทยาบุรีรัมย์ค่ะ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะสำนักงานไปรษณีย์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
และต่อมานะครับเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมนะครับสำนักงานขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์ขอเสียงปรบมือด้วยครับ แขวงทางหลวงบุรีรัมย์ครับผมแขวงทางหลวงชนบทบุรีรัมย์ ท่าอากาศยานบุรีรัมย์ และสถานีรถไฟบุรีรัมย์
การสำหรับภาคองค์การเอกชนนะคะหอการค้าจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ชมรมโรงแรมจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะและมูลนิธิสว่างจรรยาธรรมบุรี ซึ่งในลำดับถัดไปต่อจากนี้นะคะเดี๋ยวจะขอเชิญทุกท่านนะคะชม VTR เกี่ยวกับภารกิจที่แต่ละหน่วยงานนะคะรับผิดชอบโดยวันนี้จะมีทั้งหมด3 VTR นะคะโดยจะมีจาก แขวงทางหลวงนะคะจังหวัดบุรีรัมย์และท่าต่อด้วยนะคะท่าอากาศยานจังหวัดบุรีรัมย์ ต่อด้วยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและสำหรับวิทยาสุดท้ายจะเป็นของหอการค้านะคะจะเป็น PR ตลาดชิวเอาที่จะจัดขึ้นนะคะและในลำดับถัดไปสำหรับหน่วยงานไหนที่มีไฟล์ต้องการอยากจะนำเสนอกิจกรรมของหน่วยงานของท่านนะคะก็สามารถเอามาแจ้งที่เราที่หน้าเวทีนี้ได้เลยนะคะ
ครับผม
ไม่ทราบว่าตอนนี้พร้อมจะชมวิทยากันแล้วหรือยังคะ ค่ะขอเชิญรับชมวิทยาได้เลยค่ะ
เชิญชมนะครับ
ไม่ค่อยชัดนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า
แขวงทางหลวงบุรีรัมย์กรมทางหลวง
ผมทาง
มุ่งขับเคลื่อนการทำงานขององค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ
หากล้องก่อนดีกว่า
โดยคณะผู้บริหารประกอบไปด้วย
เดินหาพื้นที่ก่อน
ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงบุรีรัมย์รองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงบุรีรัมย์ฝ่ายปฏิบัติการ รองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงบุรีรัมย์สายวิศวกรรม
โอเค นะ ช่วงที่เขามีกิจกรรมอยู่เราก็พาชมรอบๆก่อนนะครับ
รองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงบุรีรัมย์ฝ่ายบริหารงานทั่วไป โดยมีหมวดทางหลวงทั้งหมด 9 หมวดทางหลวง ได้แก่ หมวดทางหลวงสแกโพรงหมวดทางหลวงบุรีรัมย์หมวดทางหลวงบ้านด่าน
โอ้ ฝั่งนี้ไม่มืดเมื่อกี้มืดคุณผู้ชมนะครับ
หมวดทางหลวงลำปลายมาศหมวดทางหลวงพุทไธสงหมวดทางหลวงหนองกี่หมวดทางหลวงนางรองหมวดทางหลวงประโคน และหมวดทางหลวงบ้านกรวด
เดี๋ยวนะ
แขวงทางหลวงบุรีรัมย์ยึดหลักวิสัยทัศน์คือองค์กรที่มุ่งมั่นบำรุงรักษาทางหลวงตามมาตรฐานงานทางเพื่อความพึงพอใจแก่ผู้ใช้บริการ
คือ
ทั้งยังมีการ
ผมพยายามปรับแสงให้เต็มที่แล้วคุณผู้ชมทีนี้แสงไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่า เราถ่ายวิดีโอถ่ายภาพย้อนแสงมันก็เลยไม่ได้นะครับไม่ได้ทีนี้พอ
โดยความ ความส่วนกลาง และพัฒนาการบริหารจัดการองค์กร
จะไป
หน้าที่ความรับผิดชอบแขวงทางหลวงบุรีรัมย์
ให้ดูจุดไหนดี คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
มีหน้าที่ดูแลบำรุงรักษาทางหลวงที่ได้ก่อสร้างและบูรณะ
พยายามมองหา
ให้มีสภาพที่ดีอำนวยความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยในการเดินทางพร้อมทั้งเอื้อประโยชน์ในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมการปกครองความมั่นคง 25 สายทางรวมระยะทั้งสิ้น
โอเคนะครับก็
889.267 กิโลเมตรแขวงทางหลวงบุรีรัมย์
ยุติการ
มีจุดบริการประชาชนซึ่งเป็นจุดพักรถทั้งหมด
Live สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า
4 จุดได้แก่
<laughs> โอ้
จุดพักรถบ้านหนองสองห้องหมวดทางหลวงสแกโพรง
คือ
จุดพักรถช่องตะโกหมวดทางหลวงบ้านกรวด จุดพักรถบ้านหัวสะพานหมวดทางหลวงพุทไธสง
ผมอยากจะไปถ่ายหน้าทีวีเหลือเกินคุณผู้ชม
จุดพักรถบ้านตะโกตาลิหมวดทางหลวงประโคนชัย
นะได
โครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ที่อยู่ระหว่างดำเนิน
้ เดี๋ยวต่อนิดหนึ่งเดี๋ยวต่อนิดหนึ่ง ได้
ในพื้นที่แขวงทางหลวงบุรีรัมย์จำนวน 3 โครงการได้แก่ 1. โครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 2074 สายคูเมืองถึงพุทไธสงระยะทาง
ครับ
3.975 กิโลเมตร สิ้นสุดสัญญาวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 2. โครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 2378 สายอำเภอจอมพระถึงบ้านไทรงามตอน 2 ระยะทาง 20.925 กิโลเมตร สิ้นสุดสัญญาวันที่ 10 เมษายน 2569 3. สร้างทางหลวงหมายเลข 2208 สายอำเภอประโคนชัยถึงบ้านระกา ระยะทาง 24 กิโลเมตร สิ้นสุดสัญญาวันที่ 10 เมษายน 2567 แขวงทางหลวงบุรีรัมย์ตั้งอยู่บริเวณสี่แยกพัฒนาบอเพชรระหว่างทางหลวงหมายเลข 2445 ตัดกับทางหลวงหมายเลข 226 ช่องทางการติดต่อโทร 044-611-657 หรือช่องทางออนไลน์ Facebook แขวงทางหลวงบุรีรัมย์ มาบุรีรัมย์ต้องประทับใจ กลับไปต้องคิดถึงนะ
ท่าอากาศยานบุรีรัมย์ก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2539 เป็นหน่วยงานราชการภายใต้การกำกับดูแลของกรมท่าอากาศยาน สังกัดกระทรวงคมนาคม กรมท่าอากาศยานมีอำนาจหน้าที่ดำเนินการตามวิสัยทัศน์และพันธกิจ ได้แก่ วิสัยทัศน์ของกรมท่าอากาศยานคือ ท่าอากาศยานมาตรฐานสากล ส่งเสริมโครงข่ายคมนาคมของประเทศ พันธกิจของกรมท่าอากาศยานมีดังนี้ 1. พัฒนากรมท่าอากาศยานให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ และสามารถรองรับการเติบโตด้านคมนาคมทางอากาศ 2. ดำเนินงานท่าอากาศยานให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล 3. บริหารจัดการองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ ท่าอากาศยานบุรีรัมย์ 1 ใน 29 แห่งในสังกัดกรมท่าอากาศยาน ซึ่งเป็นฮับของอีสานใต้ ให้บริการการขนส่งทางอากาศ ครอบคลุมถึง 3 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ และจังหวัดมหาสารคาม มีบทบาทหน้าที่และภารกิจหลักในการให้บริการผู้โดยสารให้ได้รับการบริการที่สะดวก รวดเร็วและปลอดภัย ถึงสู่จุดหมายปลายทางด้วยความประทับใจ ซึ่งเป็นจุดที่สนับสนุนส่งเสริมอุตสาหกรรมการบิน อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและกีฬา ให้มีความเจริญเติบโตอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังมีภารกิจสำคัญในการสนับสนุนจังหวัดบุรีรัมย์ในการเป็น sport city อันได้แก่ การแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก บุรีรัมย์มาราธอน และกีฬาอื่นๆอีกมากมาย ท่าอากาศยานบุรีรัมย์มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสนับสนุนจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยการยกระดับเป็นท่าอากาศยานระหว่างประเทศอย่างเต็มรูปแบบ มีการสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ ต่อเติมความยาวทางวิ่งทางขับ จากเดิมมีความยาว 2,100 เมตร เป็น 2,900 เมตร มีการเพิ่มหลุมจอดอากาศยาน ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2567 ซึ่งจะดึงดูดนักลงทุนและนักท่องเที่ยวที่สนใจที่จะเดินทางมายัง หรือไปจากจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่มมากขึ้น อันเป็นการสร้างรายได้ให้แก่จังหวัดบุรีรัมย์ในด้านอื่นๆอีกด้วย
เมื่อ 20 ปีที่แล้ว เทคโนโลยีสารสนเทศ เริ่มเข้ามาสู่วิถีชีวิตของคนไทย และเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาประเทศมากขึ้น รัฐบาลในขณะนั้นได้เล็งเห็นโอกาสจากเทคโนโลยีสารสนเทศ จึงได้จัดตั้งกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารขึ้น เมื่อปี 2545 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรองรับการเติบโตและสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในมิติต่างๆ นับเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยมีความเติบโตในด้านเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง ในยุคต่อมาเทคโนโลยีดิจิทัลได้เข้ามาขับเคลื่อนและเชื่อมโยงโลกทั้งใบไว้ด้วยกันและกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คนเทคโนโลยีดิจิทัลมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งยวดในการพัฒนาประเทศและการสร้างศักยภาพการแข่งขันในเวทีโลกจึงได้มีการปรับปรุงโครงสร้างและบทบาทของกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารและนำไปสู่การจัดตั้งกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเมื่อปี 2559 เพื่อรองรับสถานการณ์เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วทั้งในด้านเศรษฐกิจและสังคมและทำหน้าที่เป็นหน่วยงานหลักที่จะทำหน้าที่ผลักดันทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล จากจุดเริ่มต้นเล็กๆของกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารที่มีหน่วยงานในสังกัดเพียงไม่กี่หน่วยงาน 7 ปีผ่านไปกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้เติบโตและมีหน่วยงานในสังกัดร่วมกันขับเคลื่อนภารกิจในหลากหลายด้าน ได้แก่กรมอุตุนิยมวิทยาสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสำนักงานสถิติแห่งชาติบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลและสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่องค์การมหาชน ด้วยหน่วยงานในสังกัดที่มีความพร้อมและศักยภาพในหลากหลายสาขา กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ขับเคลื่อนประเทศไทยสู่เศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบตลอด 7 ปีที่ผ่านมาได้ปฏิรูประบบราชการสู่รัฐบาลดิจิทัลและผลักดันให้สังคมไทยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีมาช่วยจัดการในทุกภาคส่วนทำให้ประชาชนเข้าถึงและใช้เทคโนโลยีดิจิทัลได้อย่างเท่าเทียมลดความเหลื่อมล้ำและสร้างโอกาสทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมอย่างมหาศาล โดยคำนึงถึงความมั่นคงปลอดภัยและสร้างความตระหนักรู้ในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลได้อย่างเหมาะสมและรู้เท่าทันตลอดจนสร้างกลไกในการช่วยเหลือประชาชนที่ถูกหลอกลวงอย่างทันท่วงทีรวมไปถึงการสร้างมาตรฐานและศักยภาพด้านดิจิทัลที่ทัดเทียมนานาประเทศเพื่อยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันด้านดิจิทัลของประเทศไทยให้ไปสู่อันดับต้นๆด้วยกลไกขับเคลื่อนจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนตลอด 7 ปีที่ผ่านมากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ไม่เคยหยุดนิ่ง เรายังคงมุ่งมั่น และจะก้าวเดินต่อไปอย่างเข้มแข็งเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมเราขอสัญญา